สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า คณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดอาจพิจารณาจัดตั้งออศจ.ได้ตามความจำเป็นซึ่งมีจำนวนไม่เกินกี่คนกไก่3คน ขอไข่5คน คอควาย7คน งองู10คน คำถามข้อนี้นะครับก็เป็นการถามถึงในเรื่องของจำนวนนะครับของคณะอนุกรรมการ อาชีวศึกษาจังหวัด ถ้าจะจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยจะให้มีจำนวนสมาชิกนะครับหรือจำนวนของ องค์ประกอบในคณะกรรมการชุดนี้ไม่เกินกี่คน นะครับ ก็ต้องไปอ่านเนื้อหาในระเบียบสอศ.ว่าด้วยการบริหารอาชีวศึกษาจังหวัดและอาชีวศึกษาภาคพ.ศ. 2559 นะครับก็จะได้คำตอบออกมาอย่างชัดเจน ดังนั้นข้อนี้เฉลยทุกท่านจะต้องตอบ ตัวเลือก ขอไข่ครับคณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดอาจพิจารณาจัดตั้งออศจ.ได้ตามความจำเป็นซึ่งมีจำนวนไม่เกิน5คนนะครับมีสูงสุดได้ไม่เกิน5คนนั่นเอง ถ้าท่านใดตอบข้อกอไก่หรือว่าตอบข้อคอควายหรืององูมาก็จะเป็นคำตอบที่ผิดนะครับ คณะอนุกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัด ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยในการทำงานในเรื่องใดเรื่องหนึ่งตามที่คณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดเห็นควรแล้วว่าต้องตั้งขึ้นมานะครับแต่เขาก็ให้อำนาจว่าไม่ควรจะมีเกิน5คนนะครับ ข้อนี้เลยต้องตอบ มีได้ไม่เกิน5คนนั่นเองขอไข่นะครับ เนื้อหาที่ใช้ในการอ่านสอบนะครับตอบคำถามข้อนี้ก็จะอยู่ในระเบียบตัวนี้ครับ ระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาว่าด้วยการบริหารอาชีวศึกษาจังหวัดและอาชีวศึกษาภาคพ.ศ. 2559 ก็จะอยู่ประมาณข้อ 15 นะครับ นี่ครับ เป็นอำนาจของคณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดนะครับที่สามารถจัดตั้งคณะอนุคณะกรรมการอาชีวศึกษาจังหวัดนะครับหรือเรียกว่าออศจ.นะครับได้ตามความจำเป็น จำนวนไม่เกิน5คนหรือ5ท่านนั่นเองนะครับก็เป็น เนื้อหาที่เอาไปตอบคำถามข้อนี้ ได้ถูกต้องแน่นอนนะครับก็ ขอไข่ครับออศจ.มีได้แต่มีจำนวนไม่เกิน5คน มีเวลาว่างก็อ่านหนังสือเยอะๆนะครับเติมเต็มความรู้ของตัวเองให้มากที่สุดเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ